สวัสดีค่ะทุกคนพบกับติงลี่กับช่องติงลี่ Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อยนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีเรานี่เองนะคะ ก็ที่นี่นะคะก็เป็น ที่ทำการของราชการนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ให้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ เพราะที่นี่เป็นแบบ มีที่ให้วิ่งด้วยนะคะตอนเย็นนะคะ มีที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีสิงสาราสัตว์ให้ชมด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนทำงานนะคะ ที่อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดนะคะ อยาก รวมไปถึงอยากจะมาออกกำลังกายด้วยนะคะที่นี่นะคะ ที่บึงคำพร้อยค่ะ และที่นี่นะคะที่เด็ดสุดนะคะ หลักๆเขาก็จะมีสกายวอล์กนะคะสกายวอล์คเขาก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมสกายวอล์คข้างบนกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะสกายวอล์คเราก็เปิดให้บริการขึ้นชมข้างบนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ ซึ่งจะมีค่าบริการอยู่ที่คนละ 10 บาทนะคะ จ่ายค่าบริการเสร็จแล้วก็อย่าลืมเซ็นชื่อกันด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามข้างบนกันดีกว่า อยู่ในนี้ค่อนข้างบรรยากาศดีนะคะ ทุกคนมีกระรอกกระแตวิ่งไปมาเยอะแยะเลยนะคะ จุดชมวิวสกายวอล์คองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อยนะคะ ค่าบริการอยู่ที่ 10 บาทนะคะ 10 บาท 10 บาท เปิดบริการตั้งแต่ 16:30 น.ถึง 1 ทุ่มนะคะ ถึง 19 นาฬิกาเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นมาชมข้างบนค่ะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะ ตามติงลี่มาเลยค่ะ
ที่อบต.บึงคำพร้อยแห่งนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่นะคะทุกคน เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้บริการสามารถเข้ามาเดินเล่นและก็ออกกำลังกายได้ค่ะ ใครที่จะมาออกกำลังกายนะคะ ทางสวนเขาเปิดให้มาออกกำลังกายได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกาเลยนะคะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีเลยค่ะ ส่วนถ้าจะขึ้นชมสกายวอล์กนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกานะคะ โดยค่าบริการจะอยู่ที่ผู้ใหญ่ 10 บาทนะคะ แล้วก็เด็กก็จะฟรีค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านบนสกายวอล์กแล้วนะคะ ซึ่งวิวด้านล่างสวยมากนะคะ ตอนนี้เขาเพิ่งเปิดนะคะ คนยังไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ ข้างล่างก็จะเป็น อันนี้ติดถนนนะคะ ด้านนี้ติดถนน ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นบ่อน้ำ โอ้ข้างบนบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน มันร่มรื่นเพราะว่าแบบว่ามีต้นไม้เยอะนะคะ แล้วตรงนี้มีไฟด้วยนะคะ กลางคืนก็น่าจะสวยไม่เบานะคะทุกคน นี่มีไฟด้วย ค่าขึ้นชมแค่10 บาทเองนะคะไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินมาฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนน่าจะสวยมากทุกคน มีไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ข้างบนน่ะ เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจจริงๆเลยนะคะ ตอนเย็นก็สามารถมาออกกำลังกายที่นี่ได้ เดี๋ยวเลี้ยวขวามาทางนี้กันนะ นี่ก็คงจะเป็นจุดเช็คอินหรือเปล่า สกายวอล์ค อบต.บึงคำพร้อย ว้าวว้าวว้าว ชื่นใจ รับแดดยามเย็นนะคะ บ่าย 4 โมงกว่าๆนะคะ แดดกำลังร้อนระอุเลยค่ะ แต่วิวสวยนะคะ แล้วก็คาดว่า รูปออกมาก็น่าจะสวยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ นี่ก็คือฝั่งที่ติดแม่น้ำนะคะ ว้าว บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน นี่ก็คงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเปิดให้ขึ้นชมเวลา 16:30 น.นะคะ ก็จะได้ภาพสวยๆ วิวสวยๆ ตอนพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินแบบนี้มั้งคะ <laughs> สวยมากนะคะทุกคน ถึงจะระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็สดชื่นค่ะ เพราะว่าต้นไม้เยอะนะคะ ตอนนี้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดเนาะ ถ้ามีเด็กนะคะ ก็ควรจะอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้ปกครองนะคะ ถ้าใครมีลูกมีหลานเด็กเล็กแดงนะคะ ก็กรุณาดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ เพราะว่าถึงจะไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าตกลงไปก็น่าจะ เจ็บเอาเรื่องอยู่นะคะ นี่คือวิวจากด้านบนนะคะทุกคน ไม่ได้สูงมากค่ะ วิวดีนะคะ พอเราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะ กั้นเก้าอี้ไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ให้เราเดินไปทางนู้นแล้วเนาะตอนแรกทีนี้ว่าจะเดินไปทางนู้นนะคะ ก็น่าจะวิวสวยอยู่นะคะ แต่ว่า เขากั้นไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ให้เดินไปนะคะ เราก็เลยอดเดินไปทางนู้นเลย เราก็คงต้องลงแล้วนะคะ ทุกคน ก็เป็นระยะทางไม่ไกลมากนะคะ น่าเสียดายที่เขาไม่ให้เดินไปนะคะ ตอนแรกกะจะเดินไปนู้น คราวนี้ไม่ได้ ไปไม่ได้ค่ะเก้าอี้กั้นไว้ตรงนั้นนะคะทำให้เราเดินไปทางนู้นไม่ได้ ลงทางด้านนี้เลยนะคะ แหม มีเพลงเปิดบิวอารมณ์ด้วยนะคะ ทุกคน ฝั่งนั้นลงไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องไปลงฝั่งนู้นฝั่งเดิมที่เราขึ้นมานะคะ จะเป็นระยะทางสั้นๆนะคะ ที่เดินนะคะ แต่ก็คือได้วิวดีได้รูปเยอะอยู่นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็เดินกันจนสุดทางแล้วนะคะ ไม่มีทางที่จะเดินต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ติงลี่ก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ เพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่ตำบลบึงคำพร้อย จังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็น สถานที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มีสกายวอล์คสวยๆให้เดินชมวิวด้านบนด้วยนะคะ
และตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะคะทุกคน แต่ว่าก็แบบว่ามีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ ถ้ามีเด็กนะคะ นอกจาก จะมีสัตว์ให้ดูแล้วนะคะ ก็ยังมีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วยนะคะ และส่วนถ้าจะเป็นพวกไก่พวกนกยูงนะคะ เขาก็จะปล่อยให้เดินเล่นตามทางแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกรงด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นกรงจระเข้นะคะ ทุกคน อย่าเผลอเอามือไปแหย่น้องเขานะคะ พอเริ่มเย็นคนก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเขามาออกกำลังกายกันค่ะ รวมไปถึงที่นี่ก็ยังมีลานแอโรบิกให้เราเต้นแอโรบิกด้วยนะคะ ก็คือตรงลานจอดรถที่เรามาจอดรถนั่นเองนะคะ ใครมาจอดรถไว้รีบไปถอยด่วนเลยค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ติงลี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ